ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนังคลิปนี้มาอยู่ซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีอย่างท่านชายในนิยายของข้า พอที่บ้านรู้ข่าวก็เป็นห่วงพ่อก็เลยสั่งให้ทุกคนออกตามหาซอนแชกท่านชายเองเนี่ยก็ถึงขั้นเกณฑ์เอาทหารองครักษ์ออกมาตามหาด้วย ขึ้นชื่อตอนที่ 9 สิ่งที่ได้รับบาดแผล พอการตามหาซอนแชกกลายเป็นความวุ่นวายทุกคนเนี่ยก็แตกตื่นไปหมดแน่ละว่าทุกคนก็ต้องรู้เหตุผลในการตามหาครั้งนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นท่านชายอิคยูหรือแม้แต่อึนแอที่กำลังตรวจสอบบัญชีอยู่เสียงตะโกนของซอนแชกทำให้คนที่กำลังจะลงมือหยุดลงซอนแชกบอกมันไปว่านางจะยอมตายดีๆก็ได้แต่ขอให้นางตายอย่างสวยงามและงดงามที่สุดได้ไหมคนที่ลักพาตัวซอนแชกมาไม่รู้ว่าซอนแชกหมายถึงอะไรเพียงแต่ว่าซอนแชกก็ได้คว้าอะไรบางอย่างที่เหมือนเป็นของมีคมเอาไว้ในมือแล้วก็ถ่วงเวลาด้วยคำพูดเพื่อที่จะใช้ของมีคมอันนั้นแกะมัดเชือกที่มัดมือออกแล้วสุดท้ายคำพูดถ่วงเวลาของซอนแชกก็ได้ผลพอเชือกถูกแกะออกซอนแชกก็รีบผลักมันจนล้มมันรีบลุกขึ้นมาใหม่โจมตีซอนแชกแต่ซอนแชกก็ใช้ของมีคมอันนั้นปักเข้าที่หัวเข่าของมันแล้วก็รีบหนีออกไป ส่วนเวลาไล่เลี่ยกันทางฝั่งท่านชายท่านชายก็กลับมารวมตัวกับคนที่ออกตามหาซอนแชกแต่ไม่ว่าสุกยอมหรือว่าบางอุ่นก็ไม่มีใครเห็นวี่แววของซอนแชกรวมถึงคนที่เพิ่งเดินเข้ามาที่บ้านของท่านชายก็ด้วยแน่ละว่าอีคายูก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากเท่าไหร่แล้วก็ไม่อยากยุ่งด้วยเพียงแต่ว่าที่เขามาที่บ้านของท่านชายก็เพราะว่ามาเพื่อเยาะเย้ยอีบอนเยาะเย้ยถึงความสำคัญของชีวิตคนคนหนึ่งคนที่อีบอนฆ่าโดยไม่เลือกกับคนที่อีบอนพยายามจะรักษาชีวิตเอาไว้เข้าใจความรู้สึกคนที่ต้องสูญเสียแล้วหรือยังพอท่านชายได้ยินแบบนั้นเลยพุ่งเข้าไปหมายให้จัดการอีคายูแต่สุกยอมก็มาห้ามเอาไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาทำอะไรแบบนี้หนำซ้ำคนของท่านชายเนี่ยก็มารายงานเบาะแสเกี่ยวกับซอนแชกด้วยท่านชายเลยไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นชายคนนั้นก็แค่เห็นเท่านั้นเห็นว่ามีใครบางคนพาผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นเกี้ยวที่เขาไม่เคยเห็นไปผู้หญิงคนนั้นจะใช่ซอนแชกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เกี้ยวนั้นมุ่งหน้าไปทางนั้นเมื่อหนึ่งชั่วยามก่อนพอท่านชายได้ยินแบบนั้นเลยมุ่งหน้าตามไปทิศทางนั้นส่วนซอนแชกเองก็วิ่งมาถึงที่แห่งหนึ่งที่นั่นมีกองใบใหญ่ใบหนึ่งตั้งอยู่ซอนแชกพยายามใช้แรงทั้งหมดที่มีตีกองใบนั้นให้ดังที่สุดแล้วมันก็เหมือนจะได้ผลท่านชายที่ตามเส้นทางนั้นมาก็ได้ยินเสียงกองเข้าเพียงแต่ว่าก็ไม่ใช่แค่กลุ่มของท่านชายที่ได้ยินเสียงกองคนที่ลักพาตัวซอนแชกไปก็ได้ยินด้วยแล้วพอมันรู้ว่าเป้าหมายของมันอยู่ที่ไหนมันก็เลยรีบพุ่งไปที่นั่นแล้วก็หมายจะปิดชีพซอนแชกในคราเดียวเพียงแต่ว่าก่อนที่วิญญาณของซอนแชกจะถูกช่วงชิงไปท่านชายก็เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันและด้วยความโกรธที่มันได้ทำเอาไว้กับซอนแชกท่านชายเลยคิดจะลงมือสังหารมันณที่ตรงนั้นเพียงแต่ว่าซอนแชกก็ตะโกนห้ามท่านชายเอาไว้ก่อนท่านชายเลยสั่งให้คนของเขาจับตัวมันไปเค้นความจริงจากนั้นก็อุ้มซอนแชกและพาซอนแชกกลับไปที่บ้านเพียงแต่ว่าก่อนที่กลุ่มนี้จะเดินจากไปสุกยอมก็หันกลับมาดูหน้าคนร้ายคนนั้นเพียงแต่ว่าใบหน้าของคนร้ายคนนั้นมันก็ยากจะทำให้สุกยอมเชื่อว่านี่คือเรื่องจริง ผ่านเวลามาไม่นานเท่าไหร่ซอนแชกก็กลับมาถึงบ้านยังปลอดภัยพอทุกคนหมดห่วงพ่อขอคุยกับท่านชายเป็นการส่วนตัวก็นะท่านชายเนี่ยทำตามสัญญาที่ว่าจะปกป้องซอนแชกได้สำเร็จเพราะฉะนั้นพ่อเองเนี่ยก็จะทำตามสัญญาเหมือนกันพ่อจะอนุญาตให้ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันได้ได้ยินแบบนั้นนี่ก็ยิ้มดีใจใหญ่เลยนะสิท่านชายของเรานะก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่อยู่ในวันที่แย่วันหนึ่งส่วนในคนที่ลักพาตัวซอนแชกตอนนี้มันก็ยังไม่เปิดปากพูดอะไรสักคำถึงแม้พ่อจะอนุญาตให้แต่งงานและให้ท่านชายนอนอยู่ที่บ้านก็ตามแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้ท่านชายยังหลับไม่ลงเพราะกำลังคิดอยู่ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เพียงแต่ว่าความเหนื่อยล้านั้นมันก็เข้ามาปกคลุมท่านชายท่านชายรีบวิ่งหน้าตื่นเข้ามาในห้องซอนแชกแล้วก็ได้เห็นซอนแชกพร้อมกับลมหายใจสุดท้ายของนางฝันฝันแค่ฝันร้ายเอาจริงๆตอนนี้ซอนแชกเนี่ยก็ไม่เป็นไรแล้วพอท่านชายได้สติแล้วก็เห็นแบบนั้นเนี่ยกอดแน่นๆไปทีนึงพอกอดเสร็จเนี่ยก็เอากำไลเครื่องรางซอนแชกคืนให้ด้วยเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นพอซอนแชกกลับมาที่ห้องความกลัวที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยมันก็ยังอยู่อะเนาะแต่ว่าซอนแชกเนี่ยไม่ได้กลัวเรื่องของตัวเองนะไม่ว่าจะถูกลักพาตัวไปหรือว่าถูกฆ่าก็เถอะแต่กลัวท่านชายกลัวที่ท่านชายกำลังจะฆ่าคนต่อหน้าต่อตาเธอนี้แหละแล้วเรื่องการลักพาตัวลูกสาวอัครเสนาบดีเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่อะเนาะไอ้เรื่องพวกนี้แป๊บเดียวทุกคนในเมืองเนี่ยก็รู้กันหมดแต่ที่ทุกคนรู้มากกว่าแล้วก็พอจะเดาได้เนี่ยก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยก็น่าจะเป็นโดวาซอนนี่แหละแม้แต่พ่อเนี่ยก็ยังคิดว่าเป็นฝีมือของลูกสาวตัวเองเลยนะแต่วาซอนเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่นางเนี่ยไม่ได้ทำแล้วก็พยายามพูดพยายามอธิบายให้พ่อฟังพ่อเนี่ยก็บอกว่าจะทำหรือไม่ทำก็ช่างเถอะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยให้วาซอนไปสวดมนต์อยู่ที่วัดก่อนแล้วกันพอเรื่องทุกอย่างเงียบแล้วค่อยกลับมา เวลาไล่เลี่ยกันทางฝั่งท่านชายท่านชายเนี่ยก็มาสอบสวนนักโทษด้วยตัวเองแต่ไม่ว่าจะทำยังไงหรือว่าวิธีไหนมันก็ไม่ปริปากพูดออกมาว่าใครเป็นคนว่าจ้างมัน แต่สาบมาทางฝั่งซูกยอมเนี่ยแวะมาหาอึนแอก็สงสัยแล้วก็ข้องใจเนาะแต่ก็ไม่ได้ถามอึนแอไปตรงๆหรอกก็ทำเป็นชวนคุยแล้วก็ถามอ้อมๆไปแน่แหละว่าอึนแอเนี่ยก็ต้องตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องโกหกทำเป็นไม่รู้ไม่อะไรอยู่แล้วแถมยังบอกด้วยนะว่านางเนี่ยกำลังจะไปเยี่ยมซอนแช็กอยู่พอดียังไงซูกยอมเนี่ยไปด้วยกันไหมแต่ว่าก่อนไปนางขอไปเตรียมของก่อนแล้วกันซูกยอมก็มานั่งดื่มน้ำชากินขนมรอก่อนแล้วกันนะเพียงแต่ว่าตอนที่อึนแอไปเตรียมข้าวเตรียมของจะออกไปเยี่ยมซอนแช็กซูกยอมก็เหลือบไปเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งเข้าแล้วพออึนแอกลับมาซูกยอมก็ไม่อยู่แล้วอึนแอก็เลยไปเยี่ยมซอนแช็กเพียงลำพังก็เอาขนมเอาชาเอายาไปฝากเพียงแต่ว่าอะไรบางอย่างในตัวอึนแอเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคนที่จับสังเกตได้เนี่ยไม่ใช่ซอนแช็กหรอกแต่เป็นบางอุนส่วนเวลาไล่เลี่ยกันทางฝั่งท่านชายเบาะแสเดียวที่ท่านชายมีตอนนี้ก็คือกระดาษจดหมายท่านชายก็เลยเอากระดาษนั้นส่วนหนึ่งไปที่ร้านรับทำกระดาษแล้วก็เหมือนว่าท่านชายจะได้ข้อมูลสำคัญอะไรบางอย่างมาพอได้ข้อมูลเสร็จก็มีรับสั่งด่วนจากฝ่าบาทเรียกท่านชายไปเข้าเฝ้าเพียงแต่ว่าระหว่างที่ท่านชายกำลังจะไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทฝ่าบาทก็ได้เรียกท่านชายอิคยูมาเข้าเฝ้าก่อนพระองค์ลองถามท่านชายอิคยูว่าพอจะมีวิธีไหนไหมวิธีที่ทำให้แผ่นดินใหญ่ยอมรับไมตรีจากเราเหยื่อล่อนั่นแหละคือวิธีของท่านชายอิคยูพอท่านชายอิคยูเข้าเฝ้าฝ่าบาทเสร็จก็ถึงคิวของท่านชายอีบอนเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับซอนแช็กฝ่าบาทเองก็รู้เพียงแต่ว่าการที่ท่านชายให้องครักษ์หลวงไปออกตามหาซอนแช็กมันทำให้พระองค์ไม่ชอบใจเท่าไหร่เพราะคนที่ควรจะสั่งองครักษ์หลวงได้ก็คือกษัตริย์ไม่ใช่หรอท่านชายรีบขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นและขอยอมรับโทษทุกอย่างที่เขาได้ทำลงไปทางนั้นก็เอาสิ่งนี้ไปแล้วก็ไปจัดการคนที่มีรายชื่ออยู่ในนี้ซะ ผ่านเวลามาถึงช่วงค่ำประตูที่คุมขังถูกเปิดออกถึงแม้ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำสิ่งนั้นแต่คนร้ายก็ไม่ยอมปล่อยให้โอกาสดีๆแบบนี้หลุดรอดไปจากนั้นมันก็กลับมาที่ที่มันเคยจับซอนแช็กมาเพื่อพบคนที่ว่าจ้างมันแล้วก็ขอโอกาสอีกครั้งให้มันได้ทำงานได้สำเร็จแน่ละว่าอึนแอร์ก็ต้องให้โอกาสอยู่แล้วให้โอกาสมันได้เดินทางไปที่ยมโลกเพียงแต่ว่าสิ่งที่อึนแอร์คาดไม่ถึงก็คือคนที่มารออึนแอร์อยู่ที่นี่มาพร้อมกับข้อเสนออะไรบางอย่างให้กับอึนแอร์ ผ่านเวลามาอีกวันพอรู้ว่าลูกสาวจะแต่งงานแม่เนี่ยก็เตรียมของให้เยอะแยะมากมายเลยเพียงแต่ว่าก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะที่แม่เนี่ยเตรียมให้ไม่ได้แล้วสิ่งนี้เนี่ยตระกูลของเราก็ทำกันมาตลอดด้วย เวลาไล่เลี่ยกันทางฝั่งท่านชายท่านชายก็มาหาคนที่อยู่ในรายชื่อที่ฝ่าบาทมอบให้คนคนนั้นก็คืออดีตอัครเสนาบดีของกษัตริย์องค์กรอดีตอัครเสนาบดีบอกว่าเขาจะยอมตายโดยที่ไม่ขัดขืนเพียงแต่ว่าเขาอยากจะขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมเขาอยากจะขอมีชีวิตอยู่อีก2วันเพราะอีก2วันข้างหน้าคือวันแต่งงานของลูกสาวของเขาเขาอยากเห็นใบหน้าของลูกสาวเต็มไปด้วยความสุขไม่อยากให้ลูกสาวต้องมาโศกเศร้าไว้ทุกข์ให้เขาก่อนแต่งงานพอสิ้นคำขอของอดีตอัครเสนาบดีท่านชายก็ชักดาบออกมา ส่วนทางฝั่งซอนแช็กไอ้สิ่งที่ท่านแม่บอกที่ตระกูลทำต่อๆกันมาเนี่ยก็คือมาไหว้พระขอพรเพียงแต่ว่าวัดที่ซอนแช็กไปถึงเนี่ยท่านชายอิคยูเนี่ยก็อยู่ด้วยนะสิพอเห็นยืนตากฝนแบบนั้นซอนแช็กเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปทักซะหน่อยก็มานั่งพูดคุยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมไปยืนตากฝนแบบนั้นก็ไม่มีอะไรหรอกก่อนที่ตัวเขาจะถูกเนรเทศเขาได้มาทำบุญให้ครอบครัวที่นี่นะก็แค่คิดถึงเท่านั้นจากนั้นท่านชายอิคยูเนี่ยก็ชวนซอนแช็กพูดถึงเรื่องเก่าๆไปไม่ถูกเลยในสิซอนแช็กอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ซอนแช็กได้รับบาดเจ็บที่ห้องหนังสือหรือตอนที่เขาถูกเนรเทศแล้วซอนแช็กมาส่งสิ่งที่ซอนแช็กพูดและตอบท่านชายอิคยูในตอนนี้มันก็ทำให้ท่านชายอิคยูรู้อะไรบางอย่างแต่ก็ช่างมันเถอะรู้แล้วสบายใจแล้วขอนอนพักก่อนแล้วกันพออีคยูทำแบบนั้นซอนแช็กเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงดีสงสัยสมัยก่อนจะเคยสนิทกันมากๆสินะงั้นหลับด้วยก็ได้แล้วพอฝนหยุดตกซอนแช็กตื่นขึ้นมาอีคยูเนี่ยก็อุ้มน้องหมามาจากไหนก็ไม่รู้ตัวนึงพอเห็นความน่ารักของน้องหมาตัวนั้นนี่ก็ยิ้มใหญ่เลยในสิซอนแช็กอะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็จะค่ำแล้วเรากลับกันเถอะก็พากันจะพาซอนแช็กกลับไปส่งที่บ้านเพียงแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยก็เห็นคนเนี่ยกำลังมุงดูอะไรกันอยู่ก็อยากรู้อะเนาะซอนแช็กเนี่ยก็เลยไปดูว่าชาวบ้านเนี่ยมุงดูอะไรกันเป็นศพของคนร้ายที่เคยลักพาตัวซอนแช็กพอซอนแช็กเห็นแบบนั้นนี่ก็ตกใจใหญ่เลยแต่ตกใจกว่าท่านชายอีบอนของเรานี่แหละตกใจที่เห็นอีคยูกำลังปลอบใจซอนแช็กอยู่พอซอนแช็กเห็นแบบนั้นก็รีบมาหาท่านชายแล้วก็บอกว่าคนที่ตายอยู่ตรงนั้นก็คือคนที่ลักพาตัวนางไปก็กอดปลอบใจซอนแช็กก็นะตำตาแล้วก็เข้าแผนเต็มๆพอเป็นแบบนั้นอีคยูเลยพูดดังๆให้ทุกคนได้ยินว่าเมื่อไหร่ท่านชายอีบอนจะเลิกทำแบบนี้ลงโทษคนอื่นโดยใช้เกณฑ์ของตัวเองตัดสินถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปกฎหมายจะมีประโยชน์อะไร ได้ผลคำพูดของท่านชายอีคยูได้ผลชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นต่างซุบซิบว่าเป็นฝีมือของท่านชายอีบอนแต่ว่าท่านชายของเราเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกรีบพาซอนแช็กกลับมาที่บ้านเราก็ถามว่าซอนแช็กเป็นอะไรหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยก็ไม่เป็นไรแล้วเพียงแต่ว่าซอนแช็กเนี่ยก็เห็นคราบเลือดที่ติดชุดของท่านชายมาซอนแช็กก็เลยขอร้องท่านชายขอให้เลิกได้ไหมเลิกฆ่าคนอะไรแบบนี้อีกได้ไหม เดี๋ยวนะหรือว่าเจ้าเชื่อคำพูดของอีคยูอย่างนั้นหรอไม่จริงหรอเจ้าคะถ้าไม่ใช่ก็ช่วยบอกทีเจ้าค่ะนี่เจ้าไม่เชื่อใจข้าหรอ เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟัง spoil ทางตลาดนัดหนังก็ให้จัดให้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแค่กันอย่าลืมกด Subscribe กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ